อากาศร้อนแบบเนี้ยเปิดแอร์ทั้งวันเอาพัดลมมาช่วยลดค่าไฟดีกว่า เปิดแอร์ก็แล้ว แต่โต๊ะอะอยู่แค่ตรงนี้ ไม่รู้ทำไมอะแอร์มาไม่ถึงแล้วมันเป็นที่ที่ร้อนที่สุดของห้อง เจ้าเนี่ยคือพัดลมจาก Camel ราคาถูกมากเลย น่าจะประมาณ สี่ร้อย บาทมั้งลองเช็คที่ตะกร้าดูอีกทีนะ ขนาดเล็กมากพอที่จะวางไว้บนชั้นหนังสือแบบเนี้ยแล้วหวังว่าจะเป่าไปถึงโต๊ะเรา ลักษณะของใบพัดมันเป็นแบบใบพัดที่เฉียงมาเยอะพอสมควรฮะ คือมันจะทำให้ลมอ่ะไม่ได้ออกมาเป็นเส้นตรง แต่จะออกมาเฉียงบานๆออกแบบนี้ทำให้ลมกระจายทั่วห้อง แล้วลองฟังเสียงเดี๋ยวเปิดให้สุดก่อน ซึ่งอันนี้เปิดแรงสุด คือมันก็เสียงดังประมาณนึง แต่ไม่ถึงขนาดน่ารำคาญนะ ถือว่าใช้ได้เลย ข้อสังเกตนิดนึงคือรุ่นนี้มันจะส่ายไม่ได้ ถ้าเกิดมีงบอะอัพขึ้นไปเป็นรุ่นที่ส่ายได้อะน่าจะคุ้มกว่า ใช้พัดลมอะกระจายลมมาทางเนี้ย คราวนี้นั่งที่โต๊ะอะลมก็มาถึงแล้ว จะเปิดเบาๆ หรือจะเปิดแรงสุดอะอันนี้ก็แล้วแต่เลยว่าแบบชอบแบบไหน ในตะกร้ามีให้เลือกสองรุ่น ถ้าเกิดมีงบแนะนำให้เลือกรุ่นที่ส่ายได้ มันจะได้กระจายได้ดียิ่งขึ้น ถ้าสนใจก็พิกัดที่เดิมเลยฮะ ปักให้แหละ